สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับมื้อนี้ก็จะพามากินขนมจีนน้ำยาป่าเนาะครับ มีตีนไก่กับน่องไก่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลงมือกินเนาะครับ มื้อนี้ก็จะลมจักหน่อยเนาะครับ เพราะว่ามันอยู่เทิงดอยครับพี่น้อง เต็มถาดเลยครับ ก็จะเฮ็ดบ่ข้นเนาะครับ เพราะว่า อั่น บ่มักข้นปานใดครับพี่น้อง กินกับผักสดครับ ผักอะไรนั่นเนี่ย
สลัดคอส
ผักสลัดคอสครับพี่น้อง ลมแห้งครับครับพี่น้องตอนนี้ เพราะว่ามันอยู่เทิงดอย บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ ค่ำมานี่หนาวครับ ต้องหิวข้าวแล้วครับพี่น้อง แซ่บอยู่ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดตากนะครับอยู่อำเภอแม่สอดครับพี่น้องกลับบ้านปีใหม่ มาบ้านแฟนครับก็เลยเฮ็ดไอ้ น้ำยาขนมจีนนะครับ เฮ็ดสู่ไทบ้านกิน ก็เลยเฮ็ดเฮ็ดหม้อใหญ่อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เน้นเผ็ดเนาะครับเพราะว่ามีเด็กน้อยกินนำ ก็เลยบ่เฮ็ดเผ็ดครับ ผักสลัดมันก็มีหลายแบบเนาะครับก็คิดชื่อบ่ค่อยออกนี่ แต่ว่ามันกรอบดีเด้พี่น้องเนี่ยกรอบดีครับกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บผักอันนี้
นี่ นั่งก็พอแล้ว ไปนอนนะเพื่ออะไร
ตีนไก่ครับ
เดินทำอย่างนี้พี่เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะเดินทำอย่างนี้ แล้วก็แบบมันก็จะตก มันก็ตกอะ
โอ้ใกล้จะอิ่มแล้วครับพี่น้อง กินเบิดบ่น้อครับนี่
เต้นเลยเต้น
คำสุดท้ายครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับเรื่องใดผมกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ผมกะ ขอตัวก่อนเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ